เมนูอะไรเอ่ยเห็นแล้วอยากทำเมนูอะไรเอ่ยเห็นแล้วอยากกินหนีไม่พ้นเลยค่ะเมนูหมูสามชั้นใช่ไหม ค่ะมาค่ะวันนี้จะชวนทุกคนมาทำสามชั้นทอดกรอบๆนะคะ จะให้ฟังเสียงกรอบนะ สามชั้นมีความกรอบๆนุ่มๆแล้วก็มีเกล็ดแป้งแบบกรอบๆฟูๆเอาไว้กินแกล้มกับน้ำจิ้มแจ่วบอกเลยค่ะอร่อยเด็ดเลยค่ะมาค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะการจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะของการหั่นเรียบร้อยแล้วการก็จะลอกหนังออกการก็จะตัดเอาความยาวประมาณนี้นะแล้วการก็จะหั่นความหนาของการอะอยู่ประมาณนี้หรือมากกว่านี้นิดหน่อยก็ได้นอกจากหมูสามชั้นการจะใช้เป็นเนื้อสันกลางนะคะนี่ของการหั่นตอนที่ว่าหมูเขาแข็งความหนาของการประมาณนี้ครึ่งเซนถึงหนึ่งเซนนะคะปริมาณที่การใช้รวมๆกันแล้วอยู่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะมาค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการหมักหมูแบบง่ายๆของการกันนะคะการจะใช้ น้ำตาลค่ะอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม น้ำเปล่าค่ะสองช้อนนะ ผงปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ นี่น้ำซอสที่การจะเอาไปหมักหมูหนึ่งกิโลครึ่งนะคะค่ะการก็จะเทน้ำซอสลงไปหมักเลย นี่ค่ะการก็นวดผสมคลุกเคล้านะคะ การจะยังไม่ได้ทอดเลยนะนี่นะเดี๋ยวการก็จะแช่หมักทิ้งไว้นะคะข้ามคืนเลยแล้วการก็จะใส่ตู้เย็นไว้เนาะปิดฟงปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะนี่นะคะหมูสามชั้นที่การหมักไว้นะได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะมาเดี๋ยวทีนี้การจะทำเป็นหมูสามชั้นทอดกรอบๆนะการจะใช้แป้งสองชนิดนะคะอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้นะที่มีติดครัวเรือนนะคะอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าสิบช้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแป้งทอดกรอบก็สิบช้อนค่ะหนึ่ง สอง สาม แปด เก้า สิบคนผสมแป้งการจะไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรที่แป้งนะค่ะอีกอย่างหนึ่งที่การจะใส่ลงไปก็คือน้ำเย็นจัดๆนะคะ นี่เลยก็ผสมลงไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลักษณะข้นเหลวของแป้งอะค่ะลักษณะไหน ค่อยๆหยอดน้ำลงไปค่ะ น้ำจะเป็นน้ำลอยน้ำแข็งได้เลยยิ่งดี น้ำเย็นจัดๆเลยอะ อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะข้น การก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ การจะตีแป้งให้ออกเหลวๆหน่อย ให้เกินนมข้นหวานอะ เนี่ยประมาณเนี้ย คือแป้งออกจะเหลวๆหน่อยนะ จะมีความเหลวประมาณนี้เลยนะ นี่แหละ แค่นี้แหละ เพราะว่าเวลาเราทอดอะค่ะ เราไม่ได้ต้องการแบบว่าให้ แป้งอะมันเคลือบชิ้นหมูแบบห่อหุ้มแบบมิดหมูไปเลยไม่ใช่นะ การต้องการทอดแล้วให้มันได้แบบว่ามีกากแป้งอะค่ะกรอบๆเออเอาไว้หยำข้าวแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดราดด้วย น้ำพริกกะปิหรือน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยคลุกคลุกข้าวขยำกินอ่ะหืมกินแบบว่าเจอชิ้นหมูสามชั้นบ้าง เจอเป็นเศษแป้งกรอบๆบ้างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกันจะใส่พริกไทยป่นค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ หรือในส่วนของแป้งอะค่ะ ใครอาจจะปรุงผงปรุงรสอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ใส่กงใส่เกลือเพิ่มรสชาติอย่างเงี้ยค่ะ ปรับได้เลย โอเคค่ะ ตีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะป่ะเดี๋ยวไปทอดดูความน่ากินกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ เยอะหน่อย แป้งนะคะ อ่า เสร็จแล้วพอเวลาเราจะทอดหมูสามชั้นที่เราหมักไว้อะค่ะ พอเวลาเราจะทอดเราก็จะคีบหมูลงมานะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าทอดครั้งเดียวหมดเงี้ย เราก็สามารถเนี่ยค่ะ เราสามารถทยอยทอดได้นะ นี่เลยการถึงชอบไงเมนูแบบนี้ เราสามารถหมักหมูเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะ อ่า อาทิตย์หน้าจะมีปาร์ตี้จะญาติจะมาอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่มีเวลา อ่า วันนี้มีเวลาหมักหมูใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้เลยนะ พอเวลาถึงวันก็ค่อยเอามา เอามาทอดนะคะ นี่ แล้วก็ ชุบแป้ง แบบนี้นะคะ เห็นไหม ผสมแป้งแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ข้นมากอะค่ะ หมูเขาก็จะนี่แบบแค่พอเคลือบเคลือบน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะ ปรับไฟลงใช้เป็นไฟกลางนะคะ ค่อนมาทางแรงค่ะ นี่ปุ๊บ อ่า ใครอยากกินสามชั้นทอดกรอบนะคะ ลองทำค่ะ วิธีนี้รับรองค่ะ อร่อยสมใจ นี่ค่ะ ทอดไฟกลางๆไปนะคะ เนี่ย เนี่ยหมูสามชั้นเขาเริ่มลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย เดี๋ยวเราจะทอดไปให้เขาแบบมีความเหลือง ประมาณนี้นะแล้วก็จะกลับพลิกด้าน เราจะทอดต่อให้สีแบบ เหลืองทองอร่ามฉ่ามเลยนะ นี่นะคะ นี่นะ เราทอดไปทอดมานะคะ ด้วยความที่การหั่นชิ้นไม่ได้หนามาก เขาก็จะใช้เวลาในการทอดไม่นาน โอ้โห นี่เลยนะ อ่า ถ้าเศษแป้งอะค่ะ ถ้าเกิดเขาสุกอะเราก็สามารถช้อนขึ้นก่อนได้นะ นี่ จะมีความกรอบเนาะ เราสามารถตักขึ้นก่อนได้แบบนี้เลย เป็นเศษๆกากๆแบบเนี้ย โอ้โห ลูกกันชอบมาก ค่ะ นี่นะคะ สีสันของการเหลืองทองอร่ามฉ่าม ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะตักขึ้นนะคะ ของทอดน้ำมันเยอะๆแบบนี้ให้ปรับไฟแรงสุดๆเลย น้ำมันร้อนจัดๆเลยนะ เป็นการไล่น้ำมันแบบนี้ค่ะ ตักขึ้นเลยจ้า นี่ค่ะ เห็นไหม ก่อนจะลงกระทะถัดไปนะ เราก็ตักพวกเศษๆแป้งอะค่ะ ออกให้หมดนะ แล้วเราก็มาหย่อนกระทะถัดไปกันค่ะ นี่นะคะ พอเวลาทอดก็จะมีเศษแบบนี้นะ อืม การแนะนำอีกนิดนึง แป้งนะ ถ้าใครใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งเนี้ยอยากจะให้กากอะค่ะ เพิ่มความฟูความกรอบ ก็ให้เหยาะผงฟูครึ่งช้อนชาในปริมาณที่การทำให้ใส่ผสมลงไปด้วยนะคะ เขาก็จะได้แบบกากแบบฟูๆแบบนี้ขึ้นมา มันจะดูแบบเหมือนกล้วยทอดอะ เนี่ย พอเขาเหลืองเราก็กลับพลิกด้านเห็นไหม ดู อ่า ใครชอบกิน ข้าวหมูทอดแบบว่ามีกากแป้งแบบเยอะๆอย่างเงี้ย อืม บอกเลยค่ะ วิธีนี้ นะ สมใจ <laughs> อย่างที่การบอกนะ ถ้าเศษๆนะคะ เขาเหลืองก่อนอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตะแกรงค่ะ ค่อยๆช้อนขึ้น เนี่ย เราก็จะได้กากแป้งแบบนี้นะ ค่ะ นี่นะ หมูเราก็ทอดสีเหลืองทองสุกอร่ามฉ่ามแบบนี้นะ ปรับไฟค่ะ เร่งไฟแรงสุดเลย ตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นทอดกรอบค่ะ กรอบทนกรอบนาน อมน้ำมันน้อยๆ ทอดง่ายๆ สบายๆ กรอบจริงนุ่มจริงนะคะ ใครที่ยังทอดหมูสามชั้นชิ้นโตๆ ยังไม่ได้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูค่ะ รับรองค่ะ เฮ้ย เราก็ทำได้นี่นา เดี๋ยวการจะหั่นให้ดูนะ ความน่ากินความฉ่ำความกรอบข้างนอกความฉ่ำข้างในมันเป็นยังไงนะคะ จะให้ฟังเสียงกรอบนะ โปะข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะ โรยด้วยกากแป้งกรอบๆแบบนี้นะ